เก๋งเกียร์ออโต้ รถปี สิบสอง แต่ไมล์แค่ สามหมื่น อันนี้ซื้อไปจอดหรือเปล่า สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเอิญเอิญนะคะ วันนี้ก็เอานิสสันอัลเมร่าคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะ เกียร์ออโต้ปี สิบสอง นะคะ แต่ที่ว้าวไปมากกว่านั้นคือไมล์น้อยมากๆ เปิดราคาขายไปเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย โปรส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลย อ่ะ คันนี้นะคะให้ดูแต่หน้าห้องเครื่องเลย เปิดให้ดูเลยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ไมล์สามสูบ ไม่ใช่ไมล์สามสูบ พูดผิด เครื่องสามสูบ <laughs> กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ล้อเดิมติดรถมาแบบนี้ จัดทรงให้หล่อมาก สเกิร์ตรอบคันนะ มีริ้วรอยนะคะ เดี๋ยวดูแลให้ แล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากเลย ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะคะ อ่า เม็ดอาร์ค บอดี้รถสวยๆ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย ข้างในนะคะก็ประมาณนี้ ที่สำคัญคือท้ายมีเซ็นเซอร์ให้สองตัวนะจ๊ะ เป็นตัวเพียวไดนะ ตูดเดิมท้ายเดิมนะคะ ไม่มีติดแก๊สมา โอเค สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้นะคะ ก็นี่ไลน์เบอร์โทรเนาะปักหมุดด้านบนด้านล่าง กดแสดงเพิ่มเติมได้ค่ะจะโทรมา สายจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถถึงบ้านจ้า